ไปกับอวบสวัสดีค่ะ วันนี้พี่อวบจะพาพี่เหมียวมาเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยกันนะคะ เราเอารถมาจอดอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราจะซื้อตั๋วเพื่อนั่งรถเข้าไปเที่ยวชมนะคะ
สู่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ เราขอชี้แจงเรื่องบัตรรถนะคะ บัตรหนึ่งใบนะคะ ก็จะได้อยู่ที่1 ชั่วโมง หากลูกค้าสนใจไปจุดไหนเป็นพิเศษบอกได้เลยนะคะ รถก็จะเริ่มอยู่ที่ 11 โมงครึ่งก็จะจบอยู่ที่เที่ยงครึ่งนะคะ
ใจจุดที่เขาชอบไปถ่ายรูปกันเยอะๆค่ะ
ได้ค่ะงั้นก็จะพาไปตามแผนเลยนะคะ หรือว่าจุดไฮไลท์เลย
ค่ะ
คือวัดมหาธาตุเป็นด้านหน้าคำว่ามหานะคะ ก็จะหมายถึงยิ่งใหญ่ ส่วนคำว่าธาตุก็จะย่อมาจากพระบรมสารีริกธาตุนะคะ บริเวณภายด้านในนะคะ หน้าพิธีลอยกระทง ก็จะมีการจัดแสดงแสงสีเสียงหรือ Light and Sound วัดมหาธาตุนะคะ ก็จะมีเจดีย์ทรงคุณค่าเวียง แล้วก็จะมีพระอัฏฐารสนะคะ ยืนประดิษฐานอยู่ทั้งซ้ายและขวา
อุ้ย
ส่วนองค์ที่ประทับอยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะมีชื่อเรียกว่าพระปางมารวิชัย ตรงที่พระปางมารวิชัยนะคะนั่งประดิษฐานอยู่นั้นฐานยกสูงนี้เป็นศิลปะของอยุธยาค่ะ ศิลปะของอยุธยานะคะบดบังอาณาจักรของสุโขทัยเสาเรียงรายนะคะ ภายด้านในนั่นคือเสาพระวิหารภายด้านในก็จะเป็นพระวิหารสูง
ตรงนี้คือวัดมหาธาตุ โอ้ห้ามขึ้น
ส่วนกำแพงวัดมหาธาตุก็จะมีความกว้างความยาวทั้งหมด 200 เมตร จะมีคูน้ำล้อมรอบทั้งหมด 3 ทิศ จะมีประตูเข้าออกทั้ง 4 ด้านนะคะ วัดมหาธาตุนะคะ เจดีย์บริเวณภายด้านในนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 209 เจดีย์เลยนะคะ
โอ้เมื่อกี้ที่เราเข้าไปเหรอคะ
ใช่
209เลย
ส่วนทางด้านขวามือนะคะ บริเวณภายด้านหน้าต้นรถหรือบริเวณภายด้านในกำแพง อันนี้ก็จะมีชื่อเรียกว่าวัดศรีสวาย คำว่าสีจะหมายถึงดี ส่วนคำว่าสวายหรือสวายจะหมายถึงมะม่วง
เขาไม่ให้เข้า
หรือจะมีอีกชื่อนะคะที่เรียกว่าศรีสยาวะ ศรีสยาวะนี้เป็นคำขึ้นต้นบทสวดของศาสนาพราหมณ์ เดิมที่ที่นี้นะคะเคยเป็นเทวาลัยของขอม แต่สุโขทัยเรืองอำนาจ เลยได้ยึดครองเทวาลัยนะคะให้กลายเป็นวัด เพื่อที่จะประกอบพิธีทางศาสนาพุทธค่ะ ภายด้านในนะคะก็จะเห็นองค์ปรางทั้ง3องค์ ปรางทั้ง3องค์ก็จะแทนเทพเจ้าทั้ง3องค์ พระโพผู้สร้างผู้รักษาผู้ทำลายค่ะ วัดนี้ก็จะเป็นวัดเดียวนะคะ ที่หันหน้าไปทางด้านทิศใต้ เพื่อที่จะสักการะเมืองแม่หรือเมืองระโวที่ลพบุรีค่ะ แล้วก็จะเป็นวัดเดียวนะคะ ที่มีอายุมากที่สุดภายในบริเวณอุทยาน อายุก็จะอยู่ที่ 900 ถึง 1,000 ปีนะคะ
อือหือ
ด้านในนี่ก็จะสวยนะคะ ก็จะเหมือนพระปรางสามยอดหรือปรางสามองค์ของลพบุรี
ไปหนึ่งแชะก่อน
ก็จะเป็นคันดินสลับกับคูน้ำทั้งหมดก็จะมี3ชั้นจึงจะมีอีกชื่อที่เรียกว่าตรีบูรตรีจะหมายถึง3ส่วนคำว่าบูรจะหมายถึงกำแพงนะคะ กลับมาที่วัดศรีสวายนะคะส่วนต้นมะม่วงภายในด้านในอุทยานก็ปลูกขึ้นไว้เพื่อให้ตรงกับหลักศิลาจารึกคำว่าสวายหรือสวายนะคะที่หมายถึงมะม่วง ส่วนกำแพงนะคะของวัดศรีสวายก็จะแตกต่างจากกำแพงวัดมหาธาตุ ของศรีสวายก็จะก่อด้วยศิลาแลงศิลาแลงนะคะก็จะไม่มีการค้นพบในบริเวณแถวนี้น่าจะมีการขนหรือว่านำเข้ามา ศิลาแลงนะคะอยู่ในดินก็จะมีความเหนียวนุ่ม ปั้นขึ้นมานะคะก็จะมีรอยรูผุตามรูปอากาศนะคะ ภายด้านหลังนะคะของวัดศรีสวายก็จะเห็นองค์ปรางทั้งสามองค์ด้วยชัด ปรางทั้งสามองค์ของสุโขทัย ก็จะมีความสูงโปร่งไม่เรียงรายเหมือนฝักข้าวโพดค่ะแต่ของลพบุรีนี้จะอ้วนเตี้ยนะคะ สาเหตุที่ของลพบุรีอ้วนเตี้ยนะคะเป็นเพราะว่าของลพบุรีก็ก่อด้วยศิลาแลงทั้งหมดนะคะแต่ของสุโขทัยนี้จะก่อด้วยศิลาแลงผสมกับอิฐก็เลยจะมีลักษณะที่แตกต่างหรือว่าสูงโปร่งค่ะ ส่วนต้นไม้นะคะที่ทุกท่านเห็นภายในบริเวณอุทยานก็ได้ปลูกขึ้นมา ร่วง จะเป็นเด็กน้อย ไอ้หนู กลับมาเอาตังค์หนูก่อนลูก ส่วนต้นไม้นะคะที่ทุกท่านเห็นภายในบริเวณอุทยานก็ได้ปลูกขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อให้ตรงกับหลักศิลาจารึกที่กล่าวไว้ว่าสร้างป่าหมากป่าพลูทั่วทุกแห่งในเมืองนี้ ป่าหมากม่วงหมากขามก็หลายในเมืองนี้ ป่าตาลป่านางก็หลายในเมืองนี้ใครสร้างได้ไว้แก่มันซึ่งคำว่าใครสร้างได้ไว้แก่มันหมายถึงใครคนปลูกคนนั้นก็ถือกรรมสิทธิ์ครอบครองไปนะคะในสมัยนั้น ป่ารางนี้จะหมายถึงขนุนนะคะซึ่งเป็นภาษาของไทยใหญ่ค่ะ ซ้ายมือนะคะถ้าลูกค้ามองเข้าไปก็จะเห็นฐานสีมาล้อมรอบอันนี้จะมีชื่อเรียกว่าวัดร้างหรือวัดหมายเลขนะคะ วัดร้างหรือวัดหมายเลขนี้อุทยานได้ค้นพบทั้งหมด126แห่ง พบทั้งที่สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์ปะปนกันไปที่เรียกว่าวัดร้างหรือวัดหมายเลขนะคะเป็นเพราะว่าไม่ทราบประวัติความเป็นมาของวัดค่ะวัดเหล่านี้นะคะจะไม่สามารถขึ้นทะเบียนได้ส่วนวัดที่สามารถขึ้นทะเบียนได้นะคะก็จะมีทั้งหมด218วัดนะคะ ซ้ายมือนะคะถ้าทุกท่านมองเข้าไปก็จะเห็นบ่อน้ำเรียงรายล้อมรอบ อุทยานได้ค้นพบทั้งหมด 65 บ่อ บ่อหนึ่งบ่อกับบ้านเรือนหนึ่งหลัง บ้านเรือนนั้นก็จะเป็นบ้านเรือนของขุนน้ำขุนนางเท่านั้นนะคะเพราะเขตภายในบริเวณอุทยานนี้เป็นเขตของพระราชวัง ถ้าเป็นของชาวบ้านนะคะ ก็จะอยู่บริเวณรอบนอกก็คืออยู่นอกคันดินไป ส่วนเนื้อที่นะคะภายในบริเวณอุทยาน เนื้อที่ก็จะมีอยู่ที่ 2,000 ไร่ แต่ทั้งหมดที่ค้นพบประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะมีอยู่ที่ 40,000 กว่าไร่นะคะ ก็จะรวมถึงรอบนอกด้วย ขวามือก็จะมีชื่อเรียกว่าวัดตะพังเงิน จุดที่ลูกค้าสนใจเข้าไปถ่ายรูปด้านในไหมคะ
อืมไม่ค่ะ
สระน้ำนะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นสระเดิมทั้งหมดจะรวมบริเวณด้านในและรวมบริเวณรอบนอก จะมีทั้งหมด 200 กว่าสระนะคะอุทยานนะคะได้ทำการบูรณะนะคะ หรือการขุดลอกเพื่อที่จะไม่ให้ลึกตื้นจนเกินไปนะคะ จุดต่อไปนี้นะคะที่รถเช่ากำลังจะพาทุกท่านไปเที่ยวชม ก็จะเป็นโซนในพิธีลอยกระทงนะคะ ก็ได้ผ่านมาแล้วอุทยานก็ได้จัดขึ้นนะคะ 10 วัน 10 คืน คนที่เข้ามาเที่ยวชมภายในงานก็จะอยู่ที่ 400,000 กว่าคนค่ะ แต่ปีนี้นะคะก็จะ 10 วัน 10 คืนเหมือนกันค่ะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 ตุลานะคะ ซ้ายมือนะคะ อันนี้ก็จะมีชื่อเรียกว่าวัดสะสี วัดสะสีนี้ก็จะมีเจดีย์นะคะ ทรงกลมหรือทรงระฆัง อิทธิพลนี้มาจากลังกา จุดไฮไลท์ของวัดนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวพุ่มเขียวด้านล่าง จะมีพระปางลีลานะคะ ประดิษฐานอยู่ด้านล่าง ส่วนองค์ที่ประทับอยู่ด้านบนก็จะมีชื่อเรียกว่าพระปาง
อ่าตรงนี้เลยค่ะ พี่จะถ่ายตรงนี้แหละ อืม
สระน้ำนะคะภายด้านหน้าตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสระที่ใหญ่ที่สุดภายในบริเวณอุทยาน ก็จะมีชื่อเรียกว่าสระตาพังตะกวน ซึ่งคำว่าตะพังหรือตอเปรียงนะคะ จะหมายถึงสระน้ำส่วนคำว่าตะกวนหรือตะกูลนะคะ จะหมายถึงผักบุ้งซึ่งคำเหล่านี้จะเป็นคำขึ้นต้นของขอมค่ะ บริเวณภายด้านในนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4ตาพัง จะมีตาพังเงิน ตาพังทอง ตาพังสอ แล้วก็ตาพังตะกวนนะคะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ อันนี้ก็จะมีชื่อเรียกว่าวัดราชบูรณะ หรืออีกชื่อนะคะที่เรียกว่าวัดชนะสงครามนะคะ ที่พ่อขุนรามนะคะ ได้อายุ 19 พรรษาไปออกรบนะคะ กับขุนสามชน เจ้าเมืองฉับหรือแม่ ต่อพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ ผู้เป็นบิดาก็เลยเปลี่ยนชื่อวัดนี้ให้เป็นวัดชนะสงครามนะคะ ซ้ายมือนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของพ่อขุนรามแล้วนะคะ พ่อขุนรามก็จะเป็นคนคิดค้นประดิษฐ์ตัวอักษรไทยคนแรก
อันนี้เคยไปไหว้อยู่
พ่อขุนรามก็จะเป็นกษัตริย์องค์ที่3ของเมืองสุโขทัย กษัตริย์จะมีทั้งหมด9พระองค์ แต่จะมีราชวงศ์เดียวคือราชวงศ์พระร่วงค่ะ กระดิ่งนะคะตรงหลังคาสีส้มค่ะพ่อขุนรามก็ได้สร้างขึ้นมา เพื่อให้ชาวบ้านหรือประชาชนนะคะ มีความเดือดเนื้อร้อนใจ สามารถมาสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ได้ค่ะ สั่นกระดิ่งไหมคะ
ไม่
ไม่นะคะ กระดิ่งกับระฆังจะต่างกันยังไง กระดิ่งจะสั่นจากด้านในนะคะ ส่วนระฆังจะตีจากด้านนอกค่ะ จะเล็กจะใหญ่นะคะ ถ้าดึงจากด้านในก็คือกระดิ่งนะคะ
ถ่ายรูปตรงนี้นิดนึง ให้น้องถ่ายให้เห็นไหม สำหรับทริปนี้คงต้องจบที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ สำหรับทริปหน้า พี่อวบจะพาพี่เหมียวและทุกคนไปเที่ยวกันที่ น้ำตกคลองลานนะคะ น้ำตกคลองลานจะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ น้ำตกคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ แล้วเราจะนำภาพสวยๆมาฝากกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปกับอวบ สวัสดีค่ะ